สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wadee Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีตุลนะคะ ดูประกอบกันได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ เป็นคลิปทำนายดวงความรักค่ะในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 เมษายน 2564 นะ เราแบ่งกันเป็น 3 สถานะนะคะ คนโสด คนสถานะไม่ชัดเจนและคนมีคู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันที่นะคะ คนโสดก่อนนะ ว่าสถานะนะคะ หรือพลังงานของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ คุณตุลจะมีความรู้สึกนะคะ ไม่สนใจในเรื่องของความรักเท่าใดนักนะคะ คุณเองนั้นนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ รู้สึกอินหรือเชื่อหรือรอคอยหรือคาดหวังในพรหมลิขิตใดๆแล้ว เพราะอะไร เพราะเนื่องจากว่าที่ผ่านมาประสบการณ์ที่ผ่านมา มันเจ็บปวดอึดอัดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นปัญหาทำให้คุณรู้สึกว่ามันทำให้คุณน่ะนะคะ ติดอยู่กับความรู้สึกตรงนี้มาเนิ่นนาน แล้วคุณก็ไม่อยากที่จะสนใจ ถ้าพูดถึงเรื่องไอ้ความรักความใคร่ต่างๆเนี่ย คุณรู้สึกว่ามันเหมือนเดิมอะ ซ้ำๆเดิมๆ ผิดหวังซ้ำๆ เจ็บซ้ำๆนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่า คุณ just say no อะ คุณไม่สนใจอะ พูดง่ายๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคุณจะมีใครเข้ามาไหมเนาะในขณะที่คุณตุล ไม่สนใจความรักแล้วนะคะ ดูซิ พอคุณไม่สนใจความรักปุ๊บนะคะ เสน่ห์ของคุณเนี่ยนะคะ มันมาเพราะอะไร พอคุณไม่ไปโฟกัสที่ความรัก ไม่ไปโหยหา ไม่ไปวิ่งตามนะคะ มันก็เลยทำให้คุณนะคะ หันไปดูแลตัวเอง ให้ดีโดยปริยาย เพราะไม่โฟกัสความรักก็เลยกลายเป็นว่าคุณโฟกัสตัวเอง การหน้าที่การงาน การพัฒนาตัวเองโดยปริยายแล้วมันก็ดีขึ้น คนมีโอกาสนะคะ ที่จะมีคนเข้ามาแต่บังเอิญว่ามันดึงดูดคนที่ลักษณะคล้ายกันกับคุณ นั่นคือเก่งงานมีฐานะที่ดีเหมือนคุณเป๊ะเลย นะคะ แล้วก็เคยผิดหวังเจ็บปวดในความรัก คล้ายๆคุณมาเหมือนกัน เป็นสภาวะรักสามเศร้าเหมือนกัน นะคะ แต่ถามว่ามันบังเอิญไหมบนโลกนี้ไม่มีอะไรบังเอิญค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างโดนจัดสรรมา อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ สิ่งที่เห็นและเป็นไป เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำกันค่ะว่า คือเขาก็จะเข้ามาโดยที่คุณไม่ได้ตั้งตัวเหมือนกันนะ ก็มาแบบอึดอัด คุณเองก็ไม่ได้สนใจที่จะมีแฟนสนใจใครอยู่แล้ว คนคนนี้ก็เข้ามาแบบตามพรหมลิขิตอ่ะ เพราะในดวงชะตาพรหมลิขิตมันบันดาลให้เป็นเช่นนั้นนะคะ มาดูคำแนะนำให้คนโสดหน่อย คนโสดมีความงงนิดหนึ่งว่าไม่แน่ใจค่ะว่า ไอ้ที่เกิดขึ้นไอ้ที่มาเนี่ยสรุปแล้วเนี่ย มาจีบเราจริงหรือเปล่าโสดจริงหรือเปล่าผิดหวังมาจริงหรือเปล่าชอบเราจริงหรือเปล่าหรือจะมาคบซ้อนหรือไม่เปิดเผยหรือเปล่านะคะแต่ตัวคุณเองเนี่ยนะคะในช่วง15วันนี้คุณอย่างที่บอกค่ะคุณดูแลตัวเองดีนะคะพลังงาน energy ของคุณมันดีอยู่พอสมควรเพียงแต่ว่าคุณแค่ไม่แน่ใจดังนั้นขอให้คุณนะคะเชื่อมั่นในตัวเองค่ะคนที่เข้ามาให้เรารู้ว่ามีเข้ามาแต่เราไม่จำเป็นต้องไปเหนื่อย หรือไปสับสนหรือไปงงอะไรค่ะก็แค่ค่อยๆดูค่อยๆเป็นค่อยๆไปถูกไหมคะด้วยความที่ชาวตุลเป็นคนที่ compromise เก่งก็คือประนีประนอม เก่งอยู่แล้วดังนั้นการพูดคุยการเจรจาของคุณไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะคุณมีเสน่ห์ตรงนี้และเป็นข้อดีที่ยอดเยี่ยมของคุณมากๆดังนั้นแล้ว คนโสดจะมีความรู้สึกว่า ถ้ามาแล้วไม่โสดจริงถ้ามาแล้วไม่คบฉันคนเดียวถ้ามาแล้วไม่ถูกทำนองครองธรรม ฉันไม่เอานี่คือมาตรฐานและ standard ของคุณที่คุณตั้งไว้แล้วเพราะคนราศีตุลเป็นคนรักความยุติธรรม สิ่งแรกก็คือคุณให้ความยุติธรรมกับตัวเองสิ่งที่สองคือคุณก็ไม่อยากให้คนเข้ามาทำอะไรผิดๆไม่งั้นก็ผิดกันไปหมดถูกต้องไหมคะนี่คือความยุติธรรมระหว่างเราและเขาและภาพรวมเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปกันนะคนโสด The Sun นะคะ ในช่วง15วันเป็น นี้นะคะคุณมีออร่าที่ดีมากคุณมีข่าวดีมีความโชคดีทุกเรื่องทั้งการงานการเงินความรักชีวิตของคุณเหมือนได้เกิดใหม่ค่ะ เหมือนได้เกิดใหม่ตั้งต้นใหม่อะไรที่มันไม่ดีที่คุณเซโนที่คุณไม่เอาอ่ะที่มันไม่ดีที่มันไม่เกื้อกูลเกื้อหนุนชีวิตคุณอ่ะไม่สนับสนุนชีวิตคุณอ่ะ คุณจบมันจริงๆแล้วจริงๆ คุณนะคะมีพลังงานชีวิตที่นะคะ shining มากๆนะคะมันยอดเยี่ยมมากแล้วมีข่าวดีมีสิ่งดีๆถ้าคุณรอคอยข่าวดีโอกาสดีๆการเปลี่ยนแปลงดีๆนะคะที่จะเข้ามาในรอบด้านไม่ใช่เฉพาะความรักนะการงานการเงินของขวัญของฝากนะความรุ่งเรืองความก้าวหน้านะคะความเจริญต่างๆจะเข้ามาในชีวิตคุณขอให้คุณเปิดรับตั้งรับนะคะแล้วให้โอกาสตัวเองเดินหน้าไปตามนี้เลยนะคะสิ่งใดที่ไม่ใช่มันจบแล้วต่อไปนี้มันจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเดี๋ยวเรามาดูนะคะ Romance Angel นะคะมาดูกันค่ะว่า มีอะไรอยากจะบอกคุณคนโสด Children เห็นไหมคะมันเริ่มต้นใหม่ด้วยความสดใสบันเทิงเริงใจนะคะเบิกบานเป็นหนึ่งเด็กน้อยนะคะที่เล่นอย่างมีความสุขเวลาเล่นเหนื่อยก็นอนหลับอย่างมีความสุขทำทุกอย่างนะคะให้สุดๆไปเลยให้มีสีสันที่สดใสนะคะแล้วก็ Romance Answer Communicate Clearly นั่นหมายความว่านะคะทำสิ่งใดๆก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามานะคะการ communicate clearly นั้นนั่นหมายความว่าการสื่อสารที่ชัดเจนชัดเจนกับตัวเองชัดเจนกับคนรอบข้างชัดเจนกับคู่กรณีที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นคนใหม่ๆหรือคนใดที่เข้ามาในชีวิต คุณนะคะ จะได้รับความชัดเจนแต่ขอให้เริ่มชัดเจนที่หัวใจและการกระทำของเราก่อนชัดเจนแบบสดใสนะคะเริ่มต้นใหม่ด้วยความสดใสเหมือนเด็กและมีความชัดเจนนับจากนี้ไปชีวิตคุณนะคะให้ตั้งจิตตั้งใจว่าจะไม่เหมือนอดีตอีกต่อไปมันจะไม่เจ็บอีกแล้วมันจะมีแต่สิ่งดีๆดึงดูดแต่คนดีๆเข้ามาเวลาอธิษฐานจิตหรือคิดอะไร พยายามอย่านึกถึงคำว่าไม่ชอบไม่เอาหรืออะไรที่มันไม่ดีแต่ให้นึกถึงในสิ่งที่เราปรารถนายกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเราบอกว่าเราไม่ชอบคนเจ้าชู้เราไม่ต้องไปคิดถึงคนเจ้าชู้มันจะต้องไม่มีคำว่าไม่แต่เราให้นึกถึงคนที่รักเดียวใจเดียวซื่อสัตย์นะคะมีความจริงใจให้เราเปลี่ยน มุมมองหรือการนึกเปลี่ยนการดึงดูดตรงนี้นะผู้อ่านยินดีกับคนโสดชาวราศีตุลมากๆเพราะที่ผ่านมาคุณเองก็เจ็บมาเยอะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันหมดเวลาของความเจ็บปวดมันมีแต่ความสุขแล้วนะผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้คุณนะ ตั้งต้นใหม่เริ่มต้นใหม่นะคะอย่างมีความสุขและสมบูรณ์นะคะโอเคทีนี้เรามาดูสถานะไม่ชัดเจนกันนะคะว่าพลังงานของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้จะเป็นอย่างไรเอาใจช่วยทุกราศีทุกสถานะนะคะอยากเห็นทุกคนมีความสุขสมหวังนะ คนสถานะไม่ชัดเจนนะคะตัวคุณเองนั้นนะคะก็ยังมีความอึดอัดในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอยู่คุณยังอ่อนโยนใจดียังให้โอกาสเขาอยู่เลยนะคะคุณยังรอคอยเขาแล้วประคบประหงมดูแลเขานะคะคุณนึกถึงแต่ด้านดีของคนคนนั้นน่ะนึกถึงมุมที่เป็นความสุขถามว่าดีไหมดีพลังงานจริงๆแล้วพลังงานของคุณเป็น positive มากๆนะคะ คุณช่างเป็นคนที่แสนดี เหลือเกินนะคะคุณคิดถึงเขาแต่ในด้านดีคุณให้โอกาสให้เวลารอคอยเขาถึงแม้ว่าลึกๆนะคะคุณจะมีความอึดอัด คุณเองก็ยังเก็บความอึดอัดนั้นไว้คนราศีตุลเป็นคนที่น่ารักมากๆอย่างหนึ่งก็คือ อดทนอดทนนะคะประนีประนอมเก่งๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเมื่อประนีประนอมเก่งๆก็อยากให้คุณให้ความเป็นธรรมกับตัวเองบ้างนะคะกับบางเรื่องนะผู้อ่านเป็นห่วงแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไหวอ่ะเราไปดูกันต่อนะคะว่าเขาคนนั้นคิดอย่างไรกับคุณ เขาคนนั้นมีความอึดอัดนะคะในสถานการณ์ที่เป็นไปอยู่เขาเองเขารู้ค่ะว่าความสุขที่แท้จริงในเรื่องของความรักมันต้องมีความชัดเจนนะคะมันต้องเป็นรักเดียวใจเดียวนะคะแล้วยิ่ง คุณเป็นคนที่มีคุณค่าคุณเป็นคนที่น่ารักคุณเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขสบายใจนะคะอยู่ใกล้คุณแล้วมันมีความรู้สึกว่าเขาไม่ต้องพยายาม เปลี่ยนตัวเองอะ เขาก็เป็นตัวเขานะคะแบบที่เขาเป็นเพราะคุณเองนั้นเข้าใจคุณปรับตัวเก่งคุณประนีประนอมเก่งนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว เขาเองรู้สึกว่าเขาเองก็อยากจบปัญหาความอึดอัดตรงนี้เขาจะพยายาม นะคะแสดงความรักความชัดเจน นะคะเท่าที่หัวใจของเขาที่กำลังรู้สึกอยู่เนี่ยให้คุณรู้ในช่วง15วันนี้นะคะดีใจกับคุณด้วยนะเป็นของขวัญเป็นข่าวดีสำหรับคุณเลยค่ะ นะคะเพราะดูแล้วมงน่าจะลงคุณแล้วล่ะนะคะใน15วันนี้เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำให้กับคุณควรทำอย่างไร คุณเองเนี่ยนะคะคุณก็ประเมินสถานการณ์อยู่แล้วว่ามันน่าจะมีอะไรดีๆเข้ามานะคะอะไรที่มันด้วยความที่คุณก็มีเซนส์เป็นคนหนึ่งนะแต่คุณเองนั้นนะคะคุณเป็นคนที่น่ารักมากๆก็คือว่าคุณนะคะคิดอยู่ในความคิดของคุณแล้วคุณพยายามที่จะพัฒนาที่จะปรับปรุงความสัมพันธ์หรือตัวคุณเองนะคะหรือสถานการณ์ใดๆเนี่ย แบบเงียบๆนะคะด้วยอะไรก็แล้วแต่คุณจะพยายามให้มันน่ะค่อยๆดีโดยคุณคิดว่ามันเริ่มต้นจากตัวคุณก่อนคุณไม่ได้ไปกดดัน คนรักหรือคนที่คุณคุยด้วยเลยนะคะคุณพยายามทำทุกอย่างอย่างสร้างสรรค์อะไรที่มันไม่ดีไม่ใช่หรือทำให้เขาไม่สบายใจคุณไม่ทำดังนั้นบทสรุปก็คือณเวลานี้นะคะ คุณมีโอกาสสมหวังสูงมากและคนคนนั้นของคุณ ก็น่าที่จะปฏิเสธ สิ่งที่มันไม่ใช่หรือสิ่งที่มันจะแทรกกลางที่จะเข้ามาขัดขวางความสัมพันธ์นี้แล้วล่ะเริ่มจะมีความชัดเจนมีแนวโน้มที่จะชัดเจนแล้วนะคะลองสังเกตดูนะคะค่อยๆค่อยๆสังเกตค่อยๆดูนะคะเดี๋ยวรอดูไพ่Romance Angel Religious Factor นะคะแล้วก็ Romance Answer นะอีกหนึ่งใบ มีกำลังใจอะไรที่จะบอกคุณนะคะ There's something better นั่นคือหมายความว่า อย่างที่บอกค่ะใครเป็นแฟนราศีตุลจริงๆเป็นแฟนราศีไหนมันก็โชคดีทั้งนั้นแหละนะคะอยู่ที่การปรับตัวแต่คนราศีตุลน่ารักนะคะเพราะว่าเขาประนีประนอมเก่งนะคะเขาไม่กดดันเขาจะนิ่งๆน่ารักน่ารักนะคะอึดอัดอะไรก็ ไม่ไปกดดันอีกฝ่ายไม่จี้อีกฝ่ายหนึ่งด้วยความที่ถึงแม้จะมีความต่างในเรื่องมุมมองความคิดการเรียนรู้การเติบโตต้นทุนทางชีวิตสังคมใดๆแต่คนราศีตุลปรับตัวได้อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะทำตัวน่ารักนะคะแล้วก็ประนีประนอมเก่งไม่ว่าจะเป็นการกระทำคำพูดนะคะบวกกับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่านะคะ คุณจะเชื่ออยู่เสมอว่าสิ่งที่คุณทำเดี๋ยวมันจะต้องดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้นมันดีขึ้นแน่นอนคุณเป็นคนที่คิดบวกคิดเป็นนะคะคนเราประเด็นสำคัญคือไม่ได้สำคัญว่าคิดมากคิดน้อยสำคัญว่าคิดเป็นหรือไม่ถ้าคิดเป็นการกระทำมันก็เป็นไปตามนั้นถูกต้องไหมคะดังนั้นแล้ว แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณจะ กำลังจะดีขึ้น ดีขึ้นและดีขึ้นไปเรื่อยๆผู้อ่านดีใจด้วยและเป็นกำลังใจให้นะคะ โอเคจบไปแล้วทีนี้นะเรามาดูความสัมพันธ์ของคนมีคู่มีแฟนชาวราศีตุลนะคะดูพลังงานคุณหน่อยนะคุณและคู่คุณจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวดูคุณก่อนนะคะ มาคุณตุล คุณตุลในช่วงคนมีคู่ในช่วงนี้นะคะคุณค่อนข้างนะคะโอเคเรื่องความรักนะคะคุณโอเคนะคะดูแลบริหารจัดการอย่างดีเพียงแต่ว่าตัวคุณเองนั้นนะคะค่อนข้างจะปลีกวิเวกนิดหนึ่งนะเนื่องจากมีภาระรับผิดชอบนะคะไม่ว่าจะเป็นบุตรบริวารนะคะคนรอบข้างหน้าที่การงานหรือด้วยสถานภาพของคุณการเป็น มีวุฒิภาวะสูงตำแหน่งหน้าที่การงานการเป็นผู้ใหญ่เนี่ยนะคะภาวะผู้นำคุณนะคะคุณต้องจัดการทุกอย่างในช่วง15วันนี้นะคะให้เรียบร้อยดังนั้นในเรื่องของความรักคุณก็ไม่ได้ขาดตกบกพร่องนะคะคุณก็ดูแลคู่ของคุณได้เป็นอย่างดีอาจจะแบบดูแลแบบ มาไปเร่งด่วนแต่ท้ายที่สุดแล้วคุณก็ทำทุกอย่างออกมาได้ดีนะเดี๋ยวเรามาดู คุณเป็นคนที่มีความพยายามดีมากๆนะคะคุณเหนื่อยนะคุณเครียดแล้วคุณก็รู้สึกกดดันแต่คุณเองนั้นไม่ได้แสดงให้คู่ของคุณเห็นว่ามันคือปัญหาคุณมองดูว่าคุณ handle ได้แล้วคุณก็ handle ได้จริงๆด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่า คู่ของคุณคิดยังไงกับคุณ คู่ของคุณนะเขารับรู้นะคะในสิ่งที่คุณดูแลเอาใจใส่หรือแม้กระทั่งว่าคุณ อยู่ในภาวะไหนเขาเห็นและเข้าใจคุณอย่างมากนะเขารู้ว่าชีวิตของคุณกำลังไปได้ดีในเรื่องของภารกิจหน้าที่การงานเขามองว่าคุณเป็นคนมีอนาคตดังนั้นแล้วเขาภูมิใจในตัวคุณมากๆที่เขามีแฟนทั้งเก่งและดีและรักเขามากขนาดนี้ดังนั้นแล้วนะคะแฟนของคุณคู่ของคนราศีตุลอาจจะเป็นคนไม่ค่อยพูดนิ่งๆเนิบๆนะคะอยู่กับที่อยู่กับร่องกับรอยดังนั้นแล้ว คุณคือ สิ่งที่มีค่าคือคนที่คู่ควรของกันและกันนะคะคุณคือชีวิตคืออนาคตคือทุกสิ่งทุกอย่างดังนั้นแล้วนะคะ คู่นี้ไม่น่าห่วงนะคะเดี๋ยวก็กลับมาหวานกันค่ะเพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจจะพูดน้อยนิดนึงแฟนคุณน่าจะพูดน้อยแต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะเขามั่นคงนะคะเขาไม่ไปไหนค่ะเขาอยู่ตรงไหนเขาอยู่ตรงนั้นนะคะเขาเป็นคนที่มีความมั่นคงกับคุณมากอาจจะเป็นชาวธาตุดิน นะคะด้วยซ้ำไปนะเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำนี่ไงความเจริญก้าวหน้าของคุณมาคุณเองนะคะถึงแม้ลึกๆในใจคุณจะอึดอัดกับภารกิจที่หนักหน่วงแต่คุณก็สามารถนะคะคุณเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดในการแก้ปัญหาหรือบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่าง ในที่สุดคุณจะบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้เต็มกำลังของคุณคือคุณตุลเนี่ยเวลาทำงานก็เต็มที่ทุ่มเทความรักก็ดูแลดีเต็มที่คุณเป็นคนที่แบ่งก้อนเค้กได้เก่งอ่ะบริหารจัดการทุกอย่างได้เก่งมากๆนะคะท้ายที่สุดเดี๋ยวพอใกล้ๆจะถึงปลายสัปดาห์คุณทุกอย่างมันก็จะเข้าที่เข้าทางและสู่สภาวะความนิ่งนั่นคือข้อดีก็คือใครเป็นแฟนชาวราศีตุลต้องบอกเลยว่าคนราศีตุลถึงแม้จะเป็นธาตุลมนะคะแต่เขามีความมั่นคงในความรักมากเขาแยกแยะเป็นนะคะว่า งานหนักก็หนัก รักแฟนก็รักนะคะเขาจะไม่ค่อยบกพร่องเท่าไหร่ถึงแม้ว่าเวลาจะน้อยแต่ท้ายที่สุดเขาดูแลได้เป็นอย่างดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปนี่ไงคะ บทสรุปก็คือชีวิตคุณนะคะ ไม่ว่ามันจะมีอะไรเข้ามาให้คุณต้องใช้ความอดทนบ้างนะคะ ปัญหาใดๆที่มีเข้ามาคุณนะคะ เป็นคนที่บริหารจัดการทั้งคิดเป็นกระทำเป็นลงมือทำเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างคุณจะทำ ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี อะไรที่มัน เป็นบททดสอบของคุณ คุณสามารถปิดจ็อบได้เป็นอย่างดีนะคะ และทุกสิ่งทุกอย่าง คือคุณเป็นคนมั่นคงอ่ะ อย่างที่บอกคุณทำอะไรคุณคิดอยู่แล้วว่ามันควรจะออกมาในรูปแบบไหนเป็นยังไงนะ เพราะฉะนั้นยินดีกับคุณด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งมากๆนะ บริหารเก่งจริงๆนะคะ ทีนี้นะคะ เรามาดูไพ่ Romance Angel กัน Children ค่ะนะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่ง Romance Answers นะคะ ขอหนึ่งใบนะคะ เป็นกำลังใจให้คนราศีตุลเพิ่มหน่อย Take action เห็นไหมคะ คุณเป็นคนที่มีพลังงานล้นเหลือในการแสดงความสดใสความรักนะคะ ใครอยู่กับคุณแล้วมีความสุข เพราะคุณจะไม่ค่อยแสดงพลังด้านลบอะไรออกมาเลยนะ ถึงแม้ว่าคุณจะอึดอัด ถึงแม้ว่าคุณกำลังคิดที่จะแก้ปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ แต่คุณสามารถทำให้คนรอบข้างรู้สึกสดใสและมีพลังงานบวกไปกับคุณ อย่างที่บอกคุณประนีประนอมเก่งนะคะ คุณรู้ว่าควร จะต้องทำยังไง แสดงออกยังไงนะคะ แล้วคุณจัดการกับอารมณ์ แล้วก็พฤติกรรมของตัวเองได้ดีมาก Take action คุณเป็นคนที่คิดเป็นและลงมือทำนะคะ คุณลงมือทำได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้น พฤติกรรมและการกระทำของคุณนะคะ มันมาจาก attitude attitude ก็คือทัศนคติ ทัศนคติก็คือมุมมองการใช้ชีวิต attitude คุณดี mindset คุณดี การกระทำการ take action ของคุณ มันจึงดีตามไปด้วย ใครเป็นเพื่อนคุณ เป็นแฟนคุณ นะ เป็นลูกน้องคุณ <laughs> เป็นเพื่อนร่วมงานของคุณ เป็นลูกค้าของคุณ โชคดีมากๆค่ะ ผู้อ่านนะคะ ขอชื่นชมนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีตุลทุกสถานะนะคะ ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขและโชคดีสมหวังในความรักประสบความดีงามทั้งปวงนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ กดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจคอมเมนต์ให้แก่กันนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกท่านได้ทำนะคะ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าต่อจิตใจผู้อ่านและเป็นกำลังใจผู้อ่านเป็นอย่างยิ่งนะ ยังไงคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ